ชาวเน็ตแห่เทียบพิธานายกเศรษฐานาทีเจอประชาชนขอถ่ายรูป เรียกว่าเป็นคลิปที่ถูกส่งต่อกันเป็นจำนวนมากหลังผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิประบุว่าความจริงใจมันหลอกกันไม่ได้ โดยเป็นคลิปเปรียบเทียบระหว่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และเศรษฐาทวีสิน โดยคลิปของคุณพิธาเป็นคลิปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกหก ที่ผ่านมา ระหว่างหาเสียงเลือกตั้งซ่อมสสระยองที่วัดหนองกระเพาะ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้พบปะประชาชนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีคุณยายผู้สูงอายุ และเห็นว่าผู้สูงอายุคนดังกล่าวกำลังหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจที่ได้เจอคุณพิธา และแสดงความห่วงใยจึงเดินเข้าไปกอดและกล่าวปลอบว่า คุณยายไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องห่วงรอวันผมชนะอีกรอบ โดยอีกคลิปเป็นของคุณเศรษฐาทวีสิน ที่กำลังลงพื้นที่มีคุณป้ารายหนึ่งเดินเข้ามาหาบอกว่าเป็นครอบครัวเพื่อไทยมาต้อนรับนะคะ แต่เขาผลักออก ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก